สวัสดีจ้า มาจ้าเปิดกระเป๋าผู้สาวขาเลาะมื้อนี้ เอ่อ มื้อนี้วันหยุดจ้า แล้วก็ขอเหมียวมาเที่ยวย่างเลาะออกกำลังกายทะเลจ้ากายภาพบำบัดเพราะเหมียวปวดหลังเนาะ มาเบิ่งจ้าว่าในนี้มันมีหยังแหน่เนาะจ้าเนาะ เป้ที่มีก็คือนี่แว่นตาจ้า นี่เด้อแว่นตา เป้ตัวนี้ดีขนาดเลยจ้านี่ของยี่ห้อนี้เด้อจ้าเด้อ Trunorth เด้อจ้า เอ่อ ใส่ของได้หลากหลายจ้า ถุงมือจ้า เพราะว่าตอนนี้อากาศยังหนาวอยู่จ้า เก็บไว้กันเนาะ อันนี้สั้นนอกเด้อจ้าเด้อนี่ โอเค เปิดปึ๊บ ตรงนี้จะมีซิปอีกตัวหนึ่งจ้า กระดาษปากกา สายชาร์จ พลาสเตอร์ แล้วก็ยาพาราแก้ปวดจ้า เผื่อล้มหรือว่า เหมียวปวดหลังเนาะจ้าเนาะ ในกระเป๋านี่ก็สิมีช่องอีกอันนึงเนาะจ้า นี่แบบนี้ ตรงนี้ก็คือดึงออกมาปึ๊บ หมวกจ้า ก็ดึงออกมาอีกที่หนึ่งก็สิเป็น เอ่อ อีกชั้นหนึ่งแหมจ้าไว้เก็บของเนาะ จ้า ในนี้ก็สิมีปลอกคอจ้า เพื่อหนาวก็ใส่คอแล้วก็ใส่สำหรับ อ่า เป็นหมวกได้คือกันจ้ะ แล้วก็จะมีนี่จ้า สายรัดเอวจ้ะ เพราะมันหลังเดาะเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยต้องใส่ อ่า คือตอนนี้นี่แม่อยู่ในระยะแบบว่ากายภาพอยู่ ก็พยายามที่จะบ่ใส่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้ามีอาการปวดหลัง คือแม่ต้องใส่เนาะจ้ะ น้ำจ้า เอ่อ ของแม่เป็นคนมักดื่มน้ำ มันจะมีน้ำสองขวดเด้อจ้ะเด้อนี่ อันนี้คือน้ำแร่จ้า อีเวียน แล้วก็นี่ของกิน มีถั่วจ้า นี่เห็นบ่น้อ อืม ขาดบ่ได้จ้า แนวให้พลังงาน แล้วก็จะมีแอปเปิลจ้า แล้วก็ เอ่อ ช่องนี้ก็จะเป็น อ่า ไม้ใส่รองเท้าเนาะจ้ะเนาะ ขนาดสั้น เพราะว่าบางครั้งเวลาเราพักเนี่ย มันจะถอดรองเท้าออกแล้วก็บ่อยากใช้นิ้วงัด เวลาใส่รองเท้าเนาะจ้ะเนาะ ก็คือมี เอ่อ ไม้ที่ช่วยใส่รองเท้าให้ง่ายขึ้นเนาะจ้ะ ก็ อืม โอเคค่ะ มีประมาณนี้แหละค่ะ ง่ายๆจ้า อุปกรณ์ เอ่อ สำหรับการเดินพักผ่อนนำชายหาดชายทะเลของเหมียวเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า กระเป๋าตัวนี้ดีดีนะจ้ะเด้อนี่ จะมีสายรัดเอวพร้อม นี่จ้ะ สายรัดเอวสองข้าง มีกระเป๋าแบบ อ่า ไว้เก็บอุปกรณ์นิดหน่อยเนาะ แล้วก็มีสายรัดหน้าอกพร้อมจ้า แล้วก็ตรงช่องรัดหน้าอกตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จะเสียบ อ่า แว่นตาหรือว่าเก็บแว่นตาก็ได้จ้ะ ดีมากๆจ้า บ่แพงค่ะ สามร้อยกว่า